มีมีตอนอาจารย์จะเดินข้ามถนนไปนะนะ เอ๊ะมันไม่มีรถไม่มีอะไรนะเราก็เลยเดินช้าๆรอดูดูนู่นดูนี่มันเอ๊ะมันเราไม่มีรถเราไม่เห็น อีก คราวหนึ่งกับคน นะที่เขาก็ไม่ค่อยเก่งอะไร โดยภาพรวมเขาไม่เก่งเท่าเราหรอกแต่เขาเก่งกว่าเราตรงที่เขามองเห็นข้างหลังเรา ไอ้เรานะมองไม่เห็น เรามองไปด้านนี้เราก็เห็นด้านนี้ไง แต่ไอ้ด้านหลังเรานี่เรามองไม่เห็นแต่เขานะมองเห็นเขาเก่งกว่าเรา ด้านเดียวเท่านั้นที่เขาเก่งกว่าเรานะ คือมองเห็นข้างหลังเราอาจารย์ รถมา เท่านั้นแหละอาจารย์หันไปไอ้ยากกระโดดหลบเลย โอ้เขาไม่บอกถูกรถชนตาย เห็นไหมคุณอย่าคิดว่าคนไม่เก่งนี่จะจะไม่มีประโยชน์ไม่มีคุณค่านะบางทีเขาเห็นในสิ่งที่เราไม่เห็นนะจะบอกให้ เราก็ต้องชื่นชมในความดีของเขานะเท่าที่น่าชื่นชมนะ อย่างนี้เป็นต้น ก็น่าชื่นชมแล้วแต่เราจะหาเหลี่ยมไหนชื่นชมเขา ในส่วนดีแง่นั้นเชิงนี้ นะ บางทีเขาก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยวก็ดื้อเดี๋ยวก็ไม่ดื้อเดี๋ยวก็ดื้อเดี๋ยวก็ไม่ดื้อ เดี๋ยวก็สอนได้เดี๋ยวก็สอนไม่ได้เดี๋ยวก็สอนได้เดี๋ยวก็สอนไม่ได้อย่างนั้นนะนะ เออข่าวพระเข้าก็สอนได้ แต่ก็ไม่ยั่งยืนหรอกนะเดี๋ยวอีกสักพักผีเข้าดื้อแล้วโอ้ ผีเข้าเราก็วางก่อนนะเออเราก็มองข้อดีข่าวสอนได้ก็มีอยู่ ข่าวสอนได้ก็มีอยู่เออรอจังหวะก่อนรอผีเข้าแล้วก็ ดื้อไปก่อนแล้วไปชดใช้วิบากเบาบางก่อนให้เขาพิงเชือกอยู่กับหมู่มิตรดีสังเกตความดีนู่นไปเอาฟังไป ฟังสิ่งดีๆไป เดี๋ยวพอทุกข์เกินทนแล้วก็ทำดีเดี๋ยวก็สอนได้ อีกสักระยะหนึ่งเอาเดี๋ยวก็สอนได้แล้วบางทีก็มาสารภาพแล้วขอโทษครับผมทำไม่ดีไปครับ มาสารภาพแล้ว สารภาพแล้วก็ตั้งใจทำใหม่อะไรเงี้ยเอาเอาไปทำแก้ไขดีไปทำให้มันดีไปทำทำไปได้สักพักเดี๋ยวก็ดื้ออีกแล้วอยู่เงี้ย ก็ดูอย่างนี้แหละเราก็สามัคคีกับเขาเราก็สามัคคีกับเขาอยู่กับเขาเอื้อเขาก็สามัคคีกันไปเป็นลักษณะอย่างเงี้ยคนเราไม่เป็นดีตลอดได้ไงตัวเราเองยังโหใช่ไหม เออไอตอนเหลือกิเลสอยู่นี่ก็คิดออกเหมือนกันนั่นแหละตอนนั้น เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ไม่ดีเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ไม่ดีอย่างนั้นนะอันนั้นก็รู้อยู่ทำกิเลสไม่ดีจนอดไม่ได้ ใช่ไหมเฮ้ยมาหลอกอาจารย์ตอนอาจารย์